โยมรักษาศีลห้าประจำทุกวัน และรักษาศีลแปดในวันพระ แต่โยมไม่ได้นั่งเจริญภาวนาสมาธิหรือเดินจงกรม โยมจะระลึกพุทโธในจิตตลอด 24 ชั่วโมง และระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ปฏิบัติเช่นนี้ พอจะ ปิดอบายภูมิได้หรือไม่เจ้าคะ
ถ้าไม่ทำบาปก็ปิดได้ถ้าไม่ทำไม่ถ้ารักษาศีลห้าไม่ละเมิดศีลห้าได้ก็ไม่ไปอบาย แต่จะไปสูงกว่านั้นไม่ได้ อยากจะไปสูงกว่านั้นก็ต้อง ฝึกสตินั่งสมาธิเพื่อจะได้ไปสู่ชั้นพรหมโลก แล้วเจริญปัญญาเพื่อให้เข้าสู่ชั้นอริยภูมิอริยะของ อริยะและพระพุทธเจ้านี้ต้องใช้ปัญญาตามลำดับ
ความเครียด ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด สุข ทุกข์ สลับไปมา มนุษย์ทุกคนต้องพบเจอสภาวะนี้ จะดับได้พ้นทุกข์ได้ทุกอย่าง ต้องสะสมสติสมาธิจนถึงขั้นอุเบกขา เห็นเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาได้ ก็จะดับทุกข์ได้ และจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมเจ้าคะ กราบขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยเจ้าค่ะ
จะถูกต้องแล้วแหละทำให้มันปรากฏขึ้นมาก็แล้วกัน หมดแล้วนะโอเค
เดี๋ยวนี้เวลากินข้าว ถ้ามีเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์ ที่ มีสัตว์น้ำอยู่ในตู้ ก็จะระวังไม่กล้าสั่ง เพราะว่ากลัวจะผิดศีล ข้อห้ามฆ่าสัตว์ แต่เรื่องนี้ถูกแย้งว่าต่างกับการไปซื้อสัตว์ที่ตายมาแล้วกินตรงไหน จะตอบผู้มาแย้งได้อย่างไรเจ้าคะ
ก็ต่างตรงที่มันยังไม่ตายกับตายไง ถ้าตายแล้วมันก็เราก็ไม่มีส่วนที่จะไปทำให้มันตายเพราะมันตายแล้ว แต่ส่วนที่ยังไม่ตายถ้าเราไปสั่งปั๊บเขาก็มาเอาสัตว์ที่ยังไม่ตายมาฆ่าอย่างนี้เราก็มีส่วนเพราะเราไปสั่งเขา
และการพูดชี้นำแบบไหนที่โยมไม่ควรพูดเจ้าคะ
ก็อย่าพูดเลยนิ่งๆเฉยๆไว้ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็อย่าพูดเท่านั้นเอง หมดแล้วเลยโอเค มี
กราบขอวิธีในการลดมานะทิฏฐิเจ้าค่ะ
ทำตัวให้เป็นผ้าขี้ริ้วพระเจ้าบอกทำตัวให้เหมือนแผ่นดินใครจะเหยียบใครจะย่ำใครจะถุยน้ำลายใส่ใครเขาจะปัสสาวะรดก็ปล่อยเขาทำไป เราเป็นปัตตภีเราเป็นแจ๋วเราเป็นคนรับใช้ทุกคนเป็นเจ้านายเรา โอเค